สวัสดีค่ะ ดิฉันซินเดียจริญญาแก้วนารี และนี่คือช่วงรอบรู้ไอที ช่วงที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารทางวงการไอทีที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ ถ้าพูดถึงเว็บไซต์วิดีโอหลาย ๆ คนคงคิดถึง YouTube ใช่ไหมคะ แต่ในปัจจุบันวิดีโอไม่ได้มีแค่ใน YouTube ยังมีเว็บไซต์อื่นอีกมากมาย ที่รวบรวมความแตกต่างกันออกไป วันนี้เดียจะนำเสนอ 10 อันดับเว็บไซต์วิดีโอ ที่คนเข้ากันมากที่สุด มีอะไรบ้างนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ
10 อันดับเว็บไซต์วิดีโอยอดฮิต อันดับที่ 10 คือ www.tv.com ซึ่งในแต่ละเดือนจะมีผู้เข้าชมมากถึง 13,900,000 คน ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ อันดับที่ 9 คือ www.blake.com เป็นเว็บไซต์อารมณ์ขันก่อตั้งขึ้นเมื่อ 15 ปีที่แล้ว ซึ่งในแต่ละเดือนจะมีคนเข้ามากถึง 15 ล้านต่อเดือนเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 8 คือ www.vimeo.com เป็นเว็บที่มีการออกแบบสวยเลยทีเดียว และในแต่ละเดือนจะมีคนเข้ามากถึง 16,950,000 คนครับ อันดับที่ 7 คือ www.screenyahoo.com ซึ่งได้พัฒนามาจาก Yahoo นั่นเอง ในแต่ละเดือนจะมีคนเข้าเว็บไซต์ถึง 17 ล้านคน อันดับที่ 6 คือ www.myspace.com เป็นเว็บหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาก มีผู้เข้าชมเว็บไซต์ถึง 24,200,000 คนต่อเดือน อันดับที่ 5 คือ www.metacafe.com MetaCafe ยังมีโปรแกรมดาวน์โหลดไปลงเครื่องชื่อว่า MetaCafe Pro ซึ่งจะทำการดาวน์โหลดทั้งวิดีโอ เกม รูปภาพอย่างอัตโนมัติเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ทันที และมีผู้เข้าชมเว็บไซต์ถึง 26 ล้านคนต่อเดือน อันดับที่ 4 คือ www.dailymotion.com เป็นเว็บหนึ่งที่มาแรง ในแต่ละเดือนมียอดเข้าชมถึง 27 ล้านคน อันดับที่ 3 คือ www.hulu.com เป็นเว็บไซต์ดูทีวีซีรีส์ของอเมริกา มีคนเข้าชมถึง 40 ล้านคนต่อเดือน อันดับที่ 2 คือ www.netflix.com เป็นเว็บผู้ให้บริการดูหนังแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา การให้บริการของ Netflix ทำให้คนอเมริกายอมจ่ายเงิน เพื่อดูหนังแบบถูกลิขสิทธิ์เพิ่มมากขึ้นทุกๆปี เพราะค่าบริการที่ไม่แพงมาก และหนังที่คมชัด มีคนเข้าชมมากถึง 55,800,000 คนต่อเดือน และอันดับที่ 1 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก www.youtube.com ซึ่งเป็นเว็บที่อยู่ภายใต้การสนับสนุนของ Google ซึ่งมีคนเข้าชมมากถึง 450 ล้านคนต่อเดือน
เว็บไซต์วิดีโอไม่ได้มีแค่ใน YouTube เพียงอย่างเดียว ยังมีเว็บไซต์อื่นที่มีความสามารถแตกต่างกันออกไป ซึ่งยังให้ความบันเทิงความรู้มากมายกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ในสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร โปรดติดตามได้เช่นเคย และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมในวันนี้ ดิฉันซินเดียและทีมงานรอบรู้ไอทีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ